เอาจริงๆบ่ทุกคนค่ะ กินข้าวหอมมะลิ คือแบบว่ากินข้าวหอมมะลิตัวใดก็บ่คือหอมมะลิเขาวงตัวนี้ ทุกคนอาจจะเห็นแบบว่านกพรีเซนต์รู้ซึ่งมันแบบ เอาจริงๆว่ามันมีความแตกต่างอีหลี คือข้าวหอมมะลิเขาวงเนี่ยมันมันจะมีความนุ่มทุกคนค่ะ มันจะมีความนุ่มจะมีความหอม เนี่ย แล้วก็แบบเวลากินกับหยังอ่ะ มันก็แบบ สมมุติว่าเราตักน้ำแกงมาใส่จั่งซี้ว่ามันแบบได้รสชาติที่แบบว่า นุ่มเข้ากันน่ะ เออจักสิอธิบายว่าจั่งใดดี เป็นคนมักกินข้าวหอมมะลิจ้า แล้วทุกคนรู้ว่าเป็นหยังก็ต้องเอิ้นว่าหอมมะลิเขาวง ที่ต้องเอิ้นว่าหอมมะลิเขาวงก็เพราะว่า เขาอ่ะปลูกอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเขาวงค่ะ ทุกคนค่ะอำเภอเขาวงก็คือแบบว่า เขาเป็นพื้นที่ภูเขาเนาะนาดินทราย เมื่อก่อนก็ไปซื้อข้าวเปลือกเอง ก็ไปเห็นดินเขา ดินเขาจะเป็นสีเหลืองทองเด้ทุกคนค่ะจะบ่คือดินบ้านเขา จะเป็นนาดินทรายผสมดินล้วน ต้นเขาเขาก็สิต้นน้อยๆต้นส่ำเขานี่ล่ะ แต่ว่ารวงเขาจะแบบหนาๆหนักๆเนี่ย กินกับหยังก็แซ่บข้าวหอมมะลิเขาวงตัวเนี้ยเว้าก็เว้า มันนุ่ม มันนุ่มมันหอม เอาจริงๆเด้อทุกคนค่ะของดีมีหน่อยบ่ต้องสั่งเด้อจ้าเพราะว่าหมดเกลี้ยงค่ะ วันนี้ ต้องรอพรุ่งนี้นะจ๊ะทุกคนค่ะ รอสีรอมันจุอยู่จ้า เพราะฉะนั้นมื้อนี้ผู้ใดสั่งบ่ได้จักคนจ้า <laughs> ของดีมีน้อย เอาอีหลี มันแซ่บคักอยากให้ทุกคนได้กิน แต่ผู้ใดได้กินนี่คือติดใจ ทุกคนเชื่อบ่ลูกค้ามาซื้อข้าวสารเนี่ย ส่วนมากจะเป็นลูกค้าภาคกลางนะ แล้วเขาซื้อไป เขาซื้อไปแล้วเขาติดใจเขาบอกว่าเขาหาซื้อแบบนี้บ่ได้ เขาอยากให้เราส่งไปให้ แต่คราวนี้ค่าส่งมันก็แพงมันบ่ทุกคนค่ะมันหนักหนักเขาเจ้าก็เอาเขาจะบอกว่ามันแซ่บคักอีหลีเขาจะบอกว่าหาซื้อแถวภาคกลางแถวกรุงเทพบ่มีเลยแบบนี้ เอาจริง ๆ มันเป็นเอกลักษณ์จริงของมะลิตัวเนี้ย ก็คือมีแค่กาฬสินธุ์ถิ่นเขาวงเท่านั้น อีหลี บอกเลยแซ่บ